สวัสดีค่ะ นู๋ไอฟอร์ดนะคะ เราเจอกันอีกแล้วในช่อง YouTube ของน้องไอค่ะ สีขาวด้านหลังของน้องไอนะคะ เพิ่งมาแล้วก็เตรียมส่งมอบรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งแล้วด้วยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นของ Everest Trend นะคะ คันนี้เป็น Everest Trend รุ่นเริ่มต้นของเราเลยนะคะ ช่วงนี้คือ Ford เนี่ยคืนกำไรให้ลูกค้าสุดๆเลยนะคะ มีราคาพิเศษมาให้ด้วยค่ะ1,249,000นั่นเองนะคะ 1249จำราคาง่ายๆเลยนะคะ ราคาแบบนี้ก็ได้เป็น 7 ที่นั่งแบบนี้ไปเลยค่ะ คันนี้มีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมกันเลย เริ่มจากด้านหน้านะ กระจังเดิมนะคะ จะเป็นสีโครเมียมหรือว่าสีเงินนั่นเองค่ะ แต่ว่าคันนี้ก็คือเปลี่ยนค่ะ ใช้เป็นตัวกระจังดีไซน์แล้วก็สีนะ เอาง่ายๆเลยเป็นแบบสีของรุ่น Everest Sport นั่นเองค่ะ ก็เป็นสีดำเงาให้แบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนะ บอกเลยลงตัวมากๆนะคะ เน้นโทนการตกแต่งให้เหมือน Everest Sport เลย เพราะจริงๆ ถ้าเราใช้ตัวกระจังหน้าแบบนี้ถ้ามองมาก็คือเหมือนเลยนะคะ เหมือนรุ่นของ Everest Sport เลย ไฟหน้าค่ะได้ไปเป็น Daylight LED แบบนี้จากโรงงานเลยนะคะ มีเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติด้วยนะ แล้วก็ รูปทรงของตัวไฟอย่างที่บอกแหละ เขาเป็นไฟหน้าแบบรูปทรงซีแกรมของเรานะคะ มองไกลๆก็รู้เลยว่าเนี่ยแหละเป็นรถ Everest นะ มาที่ไฟตัดหมอกกันบ้างนะคะเทรนเนี่ยได้ไฟตัดหมอกจากโรงงานก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ให้นะคะ เปิดข้างติดข้างตามการเลี้ยวของพวงมาลัยเลย แล้วก็ตัดชิ้นชายกันชนด้านหน้าเห็นไหมคะ เป็นสีดำเงาให้แบบนี้นะคะ ด้านบนก็เป็นสีดำเงานะคะ ด้านล่างก็เป็นสีดำเงาอีกเช่นกันนะ แล้วก็นี่ห่วงลากจูงค่ะ เอเวอเรสต์จะมีห่วงลากจูงแบบนี้จากโรงงานนะคะ มีมาให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวามีให้ 2 จุดเลย ระบบความปลอดภัยในรุ่นของ Everest Trend นะคะ Ford ใส่ใจมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยเนาะ รุ่นนี้ก็รองป้องกันการพลิกคว่ำก็มีมาให้นะคะ Airbag มีให้ถึง 7 จุดนะ เสริมหัวเข่าด้วย ม่านถุงลมก็มีมาให้ครบค่ะ Cruise Control ก็ยังมีมาให้นะคะ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีมาให้อีกเช่นกันเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD ก็มีมาให้หมดเลยนะ ด้านข้างกันบ้างค่ะ คิ้วล้อด้านข้างของรุ่นเทรนนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย คันนี้เป็นสีขาวมุกนะ ตรงนี้ก็เป็นสีขาวมุกอีกเช่นกันค่ะ ล้อและก็ยางอย่างที่น้องไอบอกนะคะ ก็เราเปลี่ยนนะคะ แต่งเป็นโทน Everest Sport ค่ะ ก็ใช้ล้อแล้วก็ยางของรุ่น Everest Sport เลยนะคะ เป็นสีดำเงาให้แบบนี้ จับคู่กับตัวยางที่เป็น Goodyear เลยนะคะ ซึ่งคันนี้ก็ใช้ล้อของรุ่น Everest Sport เลยค่ะ นี่ตัวยางติดรถมาเลยคันนี้นะคะ ก็จะเป็น 255/55 I 20 นิ้ว ดิสเบรกให้ 4 ล้อนะ ในรุ่นของ Everest ค่ะ แล้วก็ช่วงล่างเป็นบัตรลิงให้ด้วย นี่เป็นไง น่าใช้นะคะ น่าใช้มากๆเลย แต่งไม่ได้เยอะเลยนะคะ คุมโทนเป็นสีดำเงา ก็เน้นเป็นแบบ Everest Sport นะ ด้านข้างค่ะ เป็นแก้มสีดำแบบนี้นะคะ ก็เป็น Euro 5แล้วนะคะ มาพร้อมกับตัว Auto Start Stop ให้ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แบบนี้นะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ คันนี้ก็ตกแต่งรอส่งมอบแล้วก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้เนาะ ด้านบนราวหลังคาในรุ่นของ Everest 10 เห็นไหมคะ ก็เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นสีดำแบบนี้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ ก็สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะ มือเปิดประตูกันบ้างค่ะ รุ่นนี้ได้ keyless มาแล้วนะคะ นี่เวลาเราใช้รถนะคะ ก็แค่มือสัมผัสเท่านั้นนะคะ ก็เปิดปิดประตูได้ง่ายดายมากๆเลย ถ้าได้เป็น keyless แบบนี้ก็ได้เป็นระบบ push start มาให้ด้วย เดี๋ยวแอร์ให้ดูฝั่งนี้ก่อน มาคอนโซลนะคะมาเป็นหรูๆเลยสีดำต่อด้วยสีเทาให้แบบนี้นะคะ จอทัชสกรีนตรงกลางไซส์ใหญ่บึ้มมาเลยเป็น 10.1 นิ้วนะคะเบิ้ล CarPlay Android Auto แบบไร้สายมีมาให้อยู่แล้ว ชาร์จไร้สาย USB Type C มีมาให้ครบ แล้วก็หัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ยาวแบบนี้เนาะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ตัวนี้จะเป็น 170 แรงม้านะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้อีกเช่นกัน ตัวเบาะนะคะ มาดูเบาะฝั่งนี้นิดนึงนะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังมาให้นะคะ ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้จะเป็น manual นะ รุ่นนี้จะได้เบาะไฟฟ้าจะเป็นแค่ฝั่งคนขับนะคะ เราแถมให้ตัวนี้ นี่ ตัวนี้จะเป็นผ้ายางนะคะ เป็นของแท้ของศูนย์เลยนะคะ ซึ่งเราแถมให้ทุกคันนะคะ เป็นของศูนย์ให้อยู่แล้ว มา ไปต่อกันเลย เอเวอเรสต์นะคะ ก็จะเป็น Euro 5 แล้วเนาะก็จะมีนี่นะคะ มีถัง AdBlue แบบนี้สีฟ้าๆอยู่ด้านข้างตัวถังน้ำมันนะคะ ซึ่งก็ต้องเติมสาร AdBlue ด้วยเนาะถังน้ำมันประจุ 80 ลิตรนะคะ เติมน้ำมันดีเซลค่ะ รองรับไปจนถึง B20 เลย ด้านท้ายรถมีอะไรกันบ้างนะคะ ด้านท้ายรถก็มีนี่เลยอัปเกรดเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED Signature สวยๆ ให้แบบนี้นะกล้องถอยหลังนะคะ รุ่น Everest 10 มีให้อีกเช่นกันนะคะ ส่วนฝาปิดด้านท้ายในรุ่นนี้เป็น manual นะ เวลาลูกค้ากดก็ดึงขึ้นแบบนี้เพราะว่าเขายังเป็น manual อยู่นะคะ เวลาเปิดขึ้นไปแล้วก็ปล่อยได้เลยนะ แถวที่ 3 เป็นพับ manual นะคะ ของเดิมที่เราเปลี่ยนเราก็คืนลูกค้าให้ทั้งหมดนะติดถาดวางรองพื้นให้แบบนี้ด้วยนะคะ เวลาเรากดลงก็ใช้แรงนิดนึง นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ยังเป็น manual อยู่ ไฟท้ายสวยๆเลยพออัปเกรดติดเข้าไปก็ดูเด่นมากๆเลยนะคะ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวเซ็นเซอร์จะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์ถอยของเรา มีให้ 4 จุดกันเลยค่ะ มาเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับนิดนึง ฝั่งคนขับก็น่าสนใจอีกเช่นกันนะคะมาฝั่งคนขับนะคะ นี่เลยก็เริ่มจากตัวเบาะนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้แบบนี้เป็น 8 ทิศทางเนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นของ Ford เลยนะคะ Everest 10 มี Cruise Control มาให้แล้ว จอหลังพวงมาลัยเป็นจอดิจิตอล 8 นิ้วนะคะ ตรงกลางอย่างที่น้องไอบอกก็เป็น 10.1 นิ้วเนาะชาร์จไร้สายอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวมีมาให้ครบก็เอาง่ายๆคือความปลอดภัยก็มีครบแล้วก็ ความเขาเรียกว่าอะไรอะอรรถประโยชน์พื้นฐานนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยก็มีครบให้เหมือนกันนะคะ เบรกมือไฟฟ้าทุกรุ่น4x2เนี่ยจะเป็นโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะคะ รุ่นนี้ก็มีให้เหมือนกัน ที่วางแก้วนะคะ มีให้ทางซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นระบบไฟต่างๆนะคะไปปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติเนาะ ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ปรับสูงต่ำให้นะคะ ไฟตัดหมอกหน้าหลัง เป็นระบบ push start ให้อยู่แล้วเชื่อมต่อ Ford Pass Connect ก็สั่งสตาร์ทระยะไกลได้นะคะ ราคาพิเศษอย่างที่น้องไอบอกเลยนะคะ คือคันนี้น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าใช้สุด ๆ เลยค่ะ 1,249,000 บาท 1249 นะคะ ฟอร์ดคืนกำไรสุด ๆ เลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่น้องไอเลยค่ะ 0981152665 นะคะ คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ